เท่าเดินเปื่อนเดี๋ยวไว้เลยไม่กฤษณาอันนี้ตอนแรก มันเป็นขิงกันเอง ก็มีน้ำมัน ก็สั้นการ์ตูนก็เอ่อได้พ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ดีวันนี้ได้เป็นสายสนิมแบบในรูนี้ ก็มีนะครับสั้นการ์ตูน ก็เดี๋ยวไปเลยด้านบนติดต่อจากนี้อยู่ที่บ้าน ก็นี่ก็ด้านบนจากอันนี้ก็คืออันนี้นะครับยังมีคันกลางอยู่อีกอันนึง ก็คืออันนี้แต่ว่าผมกับรุ่นตัวนี้ รุ่นตัวนี้ก็คือเอ่อก็มีน้ำมัน นะครับก็มีน้ำมันตัวในโปรงนี้ ก็น้ำมันดีอยู่พอสมควรเดี๋ยวหลังจากนี้ก็โรแล้วกระตุ้นแบบไหนใส่กระตุ้นกระตุ้นตัวไหน ไอ้ได้พ้นเอ่อ ก็นี่ก็ เป็นชิ้น มันก็มียังมีข้อดีข้อเสียนะครับการได้เปิดไม้เล่ก็มัน มันมีข้อเสียเหมือนกัน มันทำไมไม้ไม้พุกจริงๆแล้วก็เปิดไม่สมควรจะเปิดเล่นะครับ แต่ว่าผมทดลองก็คือ ต้องเปิดเล่นะครับ ก็ส่วนมากช่วงนี้ผมก็ตัดกิ่งตัดเตรากก็คือ เอ่อเอามาแล่เนื้อไม้ท่านกระตุ้นแบบไหน ให้แกนปันไหน ก็ คนจากนี้ก็หลังที่ผมก็ บางทีผมก็ซับเล่หมากซับเล่หมากมันก็เสียแต่มันก็กลายเป็นเปลือกแต่จริงๆท่านกระตุ้นตกตั้งแล้วนะครับ การซับเล่หมากก็มัน มันทำให้ไม้ปลุกไปได้เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเป็นการทดลองนะครับ เปลี่ยนข้ามมาได้เพิ่มเติมได้ก็ได้เขียนตำราสร้างแกนไม้กฤษณา ต่อไปนี้ก็ต่อยอดให้ระดับสูงขึ้นนะครับไอ้มีไม้ราคาแพง เออ เหมือนเพื่อนๆนี่เอาไม้ปันนี้ต่างต้นก็ได้นะครับ หรือว่าให้เป็นตะเกียนปันนี้ต่างต้นก็ได้นะครับก็ใส่จะสร้างการ์ตูน เอ่อต้องประเภทนี้ ก็คือ เอ่อนี่ถ้าเราทำให้มันเป็นอันใหญ่ก็คือทำได้นะครับจอรวยใหญ่ ก็มันก็เป็น ก็ตัวนี้ก็ยังมีข้อเสียเอ่อ มันก็เป็นข้าวเย็นมั่งเออเป็นเปลือกเป็นเปลือกนะครับแต่ว่ามันแก้ได้ทั้งหมดแล้วตอนนี้แก้ปัญหาได้ทั้งหมดแต่เป็นปัญหา คือเราต้องทำมันให้กลุ่มกานะครับแต่แต่การทดลองนี้ก็คือ เอ่อผมเอาไม้มาแลกก็ เอ่อตัวตีแป้งตัวตีไม่แป้งก็ผมต้องทดลองทำทั้งหมดนะครับ ก็ เพื่อเป็นข้อมูล เพื่อนเข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับ มีตำราให้เพื่อนได้ใจมีการจ่ายจ่ายเล็กน้อยนะครับ